<sighs> เคยเป็นไหม กินข้าวเสร็จทีไรง่วงเหมือนจะสลบ มันเกิดจากอะไรนะ กินข้าวเที่ยงเสร็จสักพัก เริ่ม <sighs> ง่วงนอนแล้วก็เพลียทุกทีเลย โดยเฉพาะช่วงบ่ายๆหลังอาหาร สาเหตุเป็นเพราะว่าในอาหารมื้อนั้นของคุณมีน้ำตาลแล้วก็แป้ง เยอะทำให้น้ำตาลพุ่ง ก็เลยรู้สึกง่วง นั่นเป็นเพราะว่าร่างกายของเราหลั่งฮอร์โมนอินซูลินออกมาเยอะเกินไป จึงทำให้น้ำตาลลดฮวบ สมองขาดพลังงาน จึงทำให้ง่วง เพลีย หลังจากกินข้าวเสร็จนี่เป็นสัญญาณเตือน ภาวะดื้ออินซูลิน กินเสร็จแล้วง่วงบ่อย ในระหว่างวันอยากกินของหวาน ร่างกายไม่กระปรี้กระเปร่า กินแล้วกินอีก นอนหลับไม่ค่อยสนิท รู้ตัวไหม ดื้ออินซูลินอยู่นะ แล้วถ้าปล่อยให้ร่างกายของคุณดื้ออินซูลินแบบนี้ยาวนานบ่อยๆ ความดัน เบาหวาน เส้นเลือดในสมอง สโตรก หัวใจ ถามหาแน่นอน อย่าหาว่าพี่ไม่เตือนนะ แต่ไม่ต้องกังวลไป มีวิธีการแก้ดื้ออินซูลินง่ายๆมาบอกค่ะ อยู่ที่ว่าจะทำกันได้หรือเปล่า นั่นก็คือการทานไฟเบอร์ ลดแป้งและก็น้ำตาล อย่าอดอาหารนะ แค่ทานโปรตีนเพิ่มขึ้น เดินออกกำลังกายสำคัญที่สุดก็คือการทำ ไอ เอฟ เพราะในตอนเช้าการทำ ไอ เอฟ จะทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญไขมันที่สะสม อย่าลืมไปลองทำกันดูนะ แล้วมามีสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ